เอาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็เดินทางต่อไปยังจังหวัดต่างๆ เพื่อลักลอบยาการผิดกฎหมาย อาจจะเอาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไปแพร่กระจายในชุมชนได้ ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดเจียงใหม่ได้มีการบูรณาการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจสอบการยาการของแรงงานต่างด้าวในสถานประกอบการ โดยให้ปฏิบัติงานภายใต้มาตรการของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดได้อย่างเคร่งครัด
ถ้ากรณีที่หลบหนีเข้าเมืองมาจริงๆส่วนใหญ่ที่ตรวจเจอส่วนใหญ่จะเป็นทหารกับตชดที่เจอบริเวณชายแดนนะครับที่สกัดกั้นแล้วก็เจอเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่อพยพเข้ามาก็คือน่าจะตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภาสามเดือนนี้นะครับที่แรงงานต่างด้าว หลบหนีเข้าเมืองที่ลักลอบเข้าเมืองมาแต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอที่ชายแดน ในส่วนของ สถานประกอบการเท่าที่เราออกไปตรวจเจอน้อยครับที่ที่เชียงใหม่
สำหรับแรงงานต่างด้าวที่ยับได้ในพื้นที่ ส่วนใหญ่ลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดน โดยนายจ้างที่รับคนต่างด้าวเข้ายาการโดยที่บ่มีใบอนุญาต ก็ว่าให้คนต่างด้าวยาการนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์ที่จะยะได้ มีโทษปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคน ส่วนคนต่างด้าวที่ยาการโดยที่บ่มีใบอนุญาต ก็ว่ายาการนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์ที่จะยะได้ จะมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท และก็จะต้องโดนส่งตัวปิกประเทศต้นทาง อำเภอแม่อายจังหวัดเจียงใหม่เป็นแห่งหนึ่งอำเภอที่ยะอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะฤดูเก็บเกี่ยวที่จำเป็นต้องใช้แรงงานต่างด้าวเป็นจำนวนนัก ผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอแม่อายได้ให้ความร่วมมือในการเอาแรงงานต่างด้าวขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และก็ช่วยกันตรวจสอบหากพบปะแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามายาการในพื้นที่
ค่ะ จริงๆ ในภาคเกษตรกรนะคะ แรงงานเป็นปัจจัย หลักๆที่สำคัญมากทีเดียว เพราะว่า งานจะ ดีแค่ไหนมันต้องมีแรงงานเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนะคะ ก็การที่มีแรงงานที่ถูกกฎหมายมันก็จะช่วยให้การทำงานของทั้งแรงงานเองทั้งเราเองก็รู้สึกสบายใจที่เราเดินตามกรอบของกฎหมายที่ กรมแรงงานตั้งไว้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนเจ้าของสวนหรือว่า ที่ที่มี ธุรกิจหรือว่ามีกิจกรรมที่ต้องใช้แรงงานชวนแรงงานมาจดทะเบียนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราก็จะได้สบายใจในการที่ที่จะทำงานด้วยนะคะ
ถ้าถ้าในส่วนของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนะครับก็มาร้องเรียนที่ศูนย์ช่วยเหลือเลยนะครับศูนย์ช่วยเหลือของแรงงานต่างด้าวที่ศูนย์สินค้าเกษตรภาคเหนือซึ่งเป็นสำนักงานสาขาของเราที่นั่นหรือถ้าไม่สะดวกโทรศัพท์มาก็ได้นะครับศูนย์ ห้า สาม หนึ่งหนึ่งสอง เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งตรงนั้นได้ จะ เอ่อ จะแจ้งชื่อเบอร์โทรหรือไม่แจ้งชื่อก็แล้วแต่อย่างนั้น แต่ถ้ากรณีที่ถ้าสะดวกอีกส่วนหนึ่งก็คือในหน่วยของตำรวจทหารหรือตม.ก็แจ้งได้ในส่วนตรงนี้ครับ ที่ ที่เจอแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายครับ
ชุมชนในพื้นที่ถือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการสอดส่องดูแล เป็นหูเป็นตาร่วมกับเจ้าหน้าที่ หากพบปะการกระทำผิดก็ว่าบุคคลต้องสงสัย ว่าอาจจะเข้าข่ายยากการผิดกฎหมาย คือแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบได้ในทันที นอกจากจะแจ้งได้ที่ตางสำนักงานจัดหางานจังหวัดแล้ว ยังสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน โทร หนึ่งห้าศูนย์หก หรือ หนึ่งหกเก้าสี่ เด้อเจ้า ทีมข่าว NBT เจียงใหม่รายงาน